ถ้าท่านยิ่งลองกันเยอะนะครับ เครื่องยังติดอยู่มันก็ยิ่งไม่ได้ยินนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับขอรุ่นล้อเดฟก่อนครับใครที่รุ่นไหนที่ยังไม่ได้แข่งนะครับหยุดลองก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเรียกแล้วท่านไม่มาเราตัดสิทธิ์เลยนะครับ รุ่นล้อเดฟทุกคันครับมาจอดที่จุดสตาร์ททุกคัน
ต่อไปสีส่งเสริมแจ็คผักสด ไทยเจริญช่างเปิ้ลช่างอ้วน กำนันวัด เอาละครับพร้อมจะไปคู่แรกระหว่างตีสง่าหนึ่งอยู่น้ำเงิน เอา ไปแล้วครับตอนนี้ฝ่ายน้ำเงินตามไปฝ่ายแดงเริ่มตามฐานไปไหนไม่รู้ตอนนี้ไรแล้วตาม
เอาละครับตอนนี้สีส่งเสริมครับตอนนี้ต่อไปผมจะว่าฝ่ายแดงเข้าพัฒนาจะตามผ่านไปตอนนี้ตั้งเข้าไปใจประมาณที่เรื่องการส่งผลต่างๆนั่นคือ
เอา
จะคอยจะรู้ได้ไหมจะเป็นฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินตอนนี้แดงเริ่มต่อไปจะเงินตามฐานไปไหนไม่รู้
เข้าไปแล้ว ดูสิว่าแดงหรือน้ำเงิน
ฝ่ายน้ำเงินเข้าครับสีส่งเสริม
เอาคู่ต่อไป แจ็คผักสดหนึ่งอยู่แดงน้ำเงิน สอเจริญการช่างหนึ่งแดงเข้าจุดตั้งด้วย
นะครับ
ไปแล้วแดงหนีไปน้ำเงินไล่แซงดูว่าจะแซงได้หรือไม่รู้ตอนนี้เริ่มหนีเริ่มแซงก็ตามไป
เอาละครับแจ็คผักสดนำอยู่ครับตอนนี้สอเจริญการช่างเบียดซ้ายเบียดขวาตอนนี้แซงซ้ายกันไหนจะขนาดประมาณจะเนี้ยจะขายกัน
มันทำจะรู้นะครับว่าเป็นฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงิน
เข้าไปแล้ว คู่ต่อไป
ไทยเจริญฝ่ายช่างเปิ้ลหนึ่งน้ำเงิน กำนัน
ใครเข้า
น้ำเงินเข้า
แจ็คผักสดเข้าไปครับคู่เมื่อกี้
ไทยเจริญเบอร์หนึ่งน้ำเงิน กำนันสมภพสองเบอร์แดงดูแดง
คู่สามครับไทยเจริญอยู่น้ำเงินครับ
กำนันสมภพสองแดง เดี๋ยวรถช่วยมาจอดข้างหน้านี้หน่อยนะครับบางทีมัน เก้า อ้าวไปแล้วตอนนี้ทั้งคู่ไปแล้วรู้สึกไฟน้ำเงินนำไปไฟแดงตามทันไม่ทันไม่รู้
เอาละครับไทยเจริญนำอยู่ครับช่วงนี้ฝ่ายแดงเดินตามไปฝ่ายแดงไม่รู้เป็นยังไงครับตอนนี้ยังตามไม่ทันสำหรับกำลังส่ง
ไปแล้วนะครับลุงโก้ที่ไหนลุงโก้ ลุงโก้ที่ไหนลุงโก้ น้ำเงินเข้าสำหรับคู่เมื่อกี้นะครับไทยเจริญ
ไทยเจริญเข้าครับคู่ต่อไป
ทางต้นหนึ่งน้ำเงิน
ทางต้นหนึ่งครับอยู่น้ำเงิน
ลุงโก้อยู่ที่ไหนครับลุงโก้
อยู่ฝ่ายแดงครับลุงโกด
น้ำหนึ่ง
ทั้งคู่ เปิดมาแล้วกลับ
ไปแล้ว
โอเค นะครับทางต้นหนึ่งอยู่น้ำเงิน ถามชื่อเขาด้วยนะ ฝ่ายแดงใช่ลุงโค้ดเปล่า
ธรรมดาแกใส่เสื้อถอดเสื้อ
อ๋อ
ไปแล้วลุงโค้ดเรารู้ว่าจะสู้ได้ไม่ได้ไม่รู้ยังไม่ถึงปลายสนามจะ
เอาละครับตอนนี้สูสีลุงโค้ดเหมือนเป็นรองเล็กน้อยแต่ยังพยายามขยกขยงขยงขึ้นไปเอาคู่ต่อไป
กำนัน น้ำเงิน
กำนันเทพ
กรุงเทพปลายทางไหนหนึ่งดูแล
อันนี้ฝ่ายน้ำเงินกำนันวัดครับ
สำหรับคู่นี้น้ำเงินเข้านะครับ ไปแล้วตอนนี้ทั้งคู่ฝ่ายแดงเริ่มนำไปฝ่ายน้ำเงินเริ่มตามจะตามทันไหมไม่รู้
เอาละครับตอนนี้ฝ่ายแดงนำไปอยู่ครับสำหรับบุญหลวงฝ่ายน้ำเงินตั้งท่าจะตามมาทันหรือเปล่า
เอาเข้ามาเลยครับโอ้ตลาดเรา กับทางหนึ่งตอนนี้ ดูแล
โอ้อะไรเก่าไปแล้ว ช่างหนึ่งบังลี่กำลังเข้ามาแล้วครับนี่ต้องแบบนี้
ลองน้ำแดงเข้าสำหรับคู่เมื่อกี้นะครับ
บุญหลวงเข้าครับ
บุญหลวง
ต่อจากคู่นี้ครับจะเป็นคู่ที่8
เฮ้ย
เนี่ยคู่เจ็ด ครับคู่แปดครับมาเลยครับคู่แปด เสียดาอ่างทองเหรอ
เสียผาอ่างทอง
เสียขาอ่างทอง นะครับ
แจ็คผักสดเบอร์2
ใครเข้าครับเมื่อกี้
น้ำเงินเข้า
นะครับโต๊ะไทยเก่าเข้าครับคู่เจ็ดครับคู่แปดครับ
คู่ 8
เสียถาอ่างทองเบอร์หนึ่งอยู่น้ำเงิน แจ็คผักสดเบอร์สองอยู่แดงครับเข้ามาเลย
อาจูตามเลย
นะครับแจ็คผักสดเบอร์สองอยู่แดง นะครับเช็คเบอร์ด้วยนะครับเบอร์สองอยู่แดงเบอร์หนึ่งครับเสียถาอ่างทองอยู่น้ำเงิน
ไปแล้วทั้งคู่ไปแล้วดูที่ว่าใครจะแรงใครจะแซงไม่รู้ครับตอนนี้จะเป็นแดงหรือน้ำเงินสู้กันเอาเองตอนนี้ข้างๆขอบสนามมาแล้ว
อ้า วพอจะไปถึงแดนสุดท้ายตอนนี้ยังไม่มีใครยอมใครนะครับตอนนี้ก็ยังทำที่ไปเป็นยังไงครับตอนนี้ครับ
ยังไม่มีคนไทยยังไม่รู้จะเป็นฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินก็ยังไม่รู้ครับตอนนี้ตอน
เอา เข้าไปแล้ว คู่ต่อไปใครเอ่ย
สอพัฒนา
เบอร์สองอยู่แดง
พบกับทออาธนกิจหนึ่งแดง
โอเคครับ
ร่องน้ำแดงเข้าครับสำหรับเมื่อกี้นี้
แอบผักสดสอง
ได้
คู่ที่เก้าครับสอพัฒนาเบอร์สองอยู่น้ำเงิน
พบกับทอธนกิจหนึ่งอยู่แดง
สอพัฒนาเบอร์สองอยู่น้ำเงินครับ
เข้าจุดสตาร์ทด้วย
สอพัฒนาสอง
เอา นโดนนโดน ออกไปยืนข้างนอกจะไปยืนข้างใน ออกไปยืนข้างนอกเวลายืนเนี่ยเราออกไปยืนนอกกันอยู่ข้างในไอ้คนนี้ด้วย
อันตรายอันตราย
เดี๋ยวรถมันถลกถอยออกข้างนอกเลย ออกไปยืนข้างใน
เอาครับใครเข้าครับคู่เก้าใครเข้า
ลงน้ำแดงเข้าสองพัฒนา
แดงไอ้ธนกิจ แดงอยู่ฝั่งโน้น นะครับธนกิจเข้านะครับต่อไปคู่10ครับซุ้มหน้าอำเภอเบอร์หนึ่งอยู่น้ำเงิน พบกับอู่ช่างออสวัดสง่าสองอยู่แดง
เอาเข้าสู่สตาร์ทด้วย
เอาจุดสตาร์ทได้เลยครับอู่ช่างออสวัดสง่า